ทำอะไรโอ้ยพ่อจ๋ามีอะไรในกระเป๋านะรู้นะรู้นะดึงมือพ่อจะไปไหน จะไปไหนจ้าเด็กอ้วนอีนางจะไปไหนลูก
นี่นะนั่ง อาบแดดอาบแดดตอนเช้าก่อน
โอ้ยดูเขาบังแดดให้พ่อจ๋าความจริงหนูก็ตัวเล็กนิดเดียวนะทำไมให้หนูบังแดดให้พ่อน่ะถามไหมไม่ถาม
มา
<laughs> หนูจะไปดีกว่า โอ้น่ารักจังเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะดูท่านางอ้วนค่ะนั่งไปด้วยถูก้นไปด้วยค่ะแม่
นอนหลับ ลงก่อนนอนหลับ
น่ารักมากๆเลยดูค่ะ <laughs> ยามเช้านี้ โอ้หนูรักพ่อค่ะหนูรักพ่อโอ้หนูรักพ่อนะคะโอ้โห <laughs> พามากินหญ้าสวยๆตรงหลังบ้านเยทวดค่ะแม่มัน เขาเรียกว่ายังไงนะโดนฝนแล้วทำท่าอะไรเด็กอ้วน <laughs> อ้วนทำท่าอะไรลูกโอ้ยหนูไม่ลุกหรอกพ่อจ๋าหนูรักพ่อจ๋าแรง
นอนหลับเที่ยงก่อน นอนหลับเที่ยง
ไหนแกล้งนอนหลับโชว์แม่ทำยังไงคะ
ลืมไหมยัง
เด็กน้อยที่ไหนเขาชอบแกล้งนอนหลับลืมกันหรือยังเอ่ย ลืมแกล้งนอนหลับหรือยังคะ กินหญ้านี้ไหมเนี่ย อู้ดูพุงป่องมากเลยค่ะแม่ FC <laughs> พุงนี้แบบว่า แทบจะทะลักออกมาเลยนะคะตัวอ้วนมาก
นอนหลับเที่ยง
ดูเขานั่งเล่นค่ะแม่
นอนหลับไงนอนหลับเที่ยง
นอนหลับนอนหลับนอนหลับ
นอนหลับเที่ยงก่อนจับลงหลับเที่ยง
นอนหลับแบบพ่อจ๋าทำยังไงดีนะ
นอนหลับเที่ยงก่อนนอนหลับยังไง
<laughs> ว้ายเล่นดินแล
นอนหลับเที่ยงนอนหลับเที่ยง้
ว
นอนหลับก่อนนอนหลับเที่ยง
<laughs> เล่นดินแล้วนะคะแม่ ดูจะเล่นดินแล้วค่ะพอดีเพิ่งอาบน้ำมายามเช้าเช้าอากาศร้อนๆอาบน้ำให้ลูกแต่เช้าเลยค่ะแม่ <laughs> ว้ายตดด้วย จะอืดจะอืดจะอืด เช้าๆนี่เหมือนยังไม่ค่อยหิวยังไม่อยากกินค่ะเล่นดินก่อนนะคะเล่นดินก่อนแล้วดูทำท่า ค่ะแม่ <laughs> อันนี้คือท่านั่งของอ้วนนะคะเขาชอบนั่งแบบนี้นะคะแม่ดูค่ะ ทำอะไรโอ้ยพ่อจ๋ามีอะไรในกระเป๋านะรู้นะ รู้นะ ดึงมือพ่อจะไปไหน จะไปไหนจ้าเด็กอ้วนอีนางจะไปไหนลูก
นี่นะนั่ง อาบแดดอาบแดดตอนเช้าก่อน
โอ้ยดูเขาบังแดดให้พ่อจ๋าความจริงหนูก็ตัวเล็กนิดเดียวนะทำไมให้หนูบังแดดให้พ่อน่ะ โอ้ดูค่ะ แม่ FC ดูท่าบังแดด ดูท่าเป็นร่มให้พ่อจ๋านะคะ <laughs> ท่าเป็นร่มให้พ่อโอ้แล้วพ่อไม่สบายนางถามพ่อด้วยลูก นางถามพ่อสิคะ อ่ะพ่อเป็นอะไรคะ นางถามพ่อเร็ว ถามไหมไม่ถาม
มา
<laughs> หนูจะไปดีกว่า หนูเห็นไอ้นี่ต้นกล้วยคุณยายแล้วหนูไปเลยนะคะเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาเคยได้วิ่งเล่นนะคะแม่อีกอย่างหนึ่งต้นกล้วยคุณยายน่ะกำลังสวยนะคะอ้วนจะทำอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> อ้วนจะไปกินต้นกล้วยคุณยายไม่ได้นะลูกนะ เพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยกินได้ทุกอย่างนะคะ แม่ๆสวนคุณยายทวดเนี่ยกินได้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเขาไม่ได้ลงยาเนาะค่ะแม่ๆเป็นสวนข้างบ้านหลังบ้านเฉยๆนะคะหญ้าตรงนี้เขาก็กินแต่ว่าวันนี้เขาอยากเล่นอุ้ยแต่อ้วนต้นกล้วยยายต้นกล้วยยาย มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย ต้นกล้วยยายไม่มีสิทธิ์โตใช่ไหมลูก <laughs> ต้นกล้วยยายเนี่ยไม่มีสิทธิ์โตนะคะ แม่ๆก็คือ โตได้ประมาณ50 เซนก็ ต้องลงท้องหนูแล้วนะคะ <laughs> ปึ๊ดตามปึ๊ดตามปึ๊ดตามปึ๊ดไหนน้องหมาน้องหมามาข้างหลัง เจ๊ เจ๊น้องหมาไปก่อนลูกเดี๋ยวพี่มินนี่เขาจัดการเจ้าเด้ เจ๊ ไปเลย นอ <laughs> แม่แม่โอ้วันนี้น้องหมาเยอะมากค่ะจะมาแต่ทางไหน จะมาแต่ทางไหนนะคะ เยอะมาก ไปใหม่ค่ะแม่แม่เมื่อกี้น้องหมามาหนึ่งมาสองมาสามนะคะแล้วทำไมหมาเยอะขนาดนี้เนาะนี่ ช่วงนี้ที่หมู่บ้านนะคะ แม่แม่เขาว่า หมาที่เป็นหมาบ้านนี่เยอะมากเขาให้ไปฉีดวัคซีนด้วยค่ะ โอ้ดูกอดพ่อแล้วหนูทำท่าอะไรหนูจะนั่งลงโอ้หนูจะชวนพ่อไปไหนลูก นางหนูจะพาพ่อไปไหนดูท่าค่ะแม่แม่ <laughs> ดูท่าดูท่าโอ้โหโอ้โหหนูจะพาพ่อไปไหน หนูมานั่งปิดถนนเลยนะเนี่ย ยิ่งแต่ตัวน้อยอยู่นะคะ <laughs> ยิ่งแต่ตัวเล็กตัวน้อยอยู่จะไปทางไหนกัน ร้านคุณยายเนี่ย ผลไม้ยังไม่มานะคะ แม่แม่ตอนเช้าเข้ามาช่วงสายๆอันนี้มันเช้ามากเลยตอนนี้ประมาณ7 โมงนะคะ กล้วยเข้ามา10 โมง 11 โมงนู่นละค่ะ ก็เลยว่าไม่รู้จะไป ร้านคุณยายไม่รู้จะไปยังไงนะคะ ไปก็ไม่มีผลไม้เดี๋ยวอ้วนจะอารมณ์เสีย <laughs> เพราะว่าปกติเขาไปเขาเคยได้กินเนาะค่ะแม่แม่แต่ว่าไปรอบนี้ไม่ได้กินก็กลัวเขาจะแบบเฟลอะเนาะค่ะไหนๆก็ได้มาแล้วแต่ว่า มาก็ไม่เห็นได้กินอะไรเลยแม่จ๋า ถูต้นนี้ก่อนก็ได้แต่อ้วนนี่ ต้นพุทราของเขานี่ ต้นนี้ต้องได้ถูทุกวันนะคะ ต้องได้ถูทุกวัน ชอบถูชอบนะคะ ชอบ ถูก่อน <laughs> ถูด้วยตดด้วยค่ะ ให้ผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆตอนเช้านะคะ ตอนเย็นค่อยเดินออกเล่นกันค่ะแม่ๆ ตอนเช้าก็พ่อกับแม่ก็หลายอย่างนะคะ ต้องรีบหาอาหารให้อ้วนๆ รีบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แม่ๆ ไหนจะลูกช้าง ไหนจะลูกคน <laughs> ก็เลยจะวุ่นๆในช่วงเช้าหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้ไปทำกิจกรรมที่แบบว่ามันไกลๆหรือว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็เอาแต่กรุบกริบให้แต่ได้พาเขาออกมา ได้ทำกิจกรรมได้รีแลกซ์กันหน่อยเนาะค่ะแม่ๆ ได้ถูแข้งถูขาสักหน่อย ปวดไหมล่ะตาอ้วน
อืม เอียดเลยเนี่ย เอียดเปิดเรื่องเลย
<laughs> อันนี้ดดงเลยนะคะนี่โดดีดงเลย
โอ้ฟรีให้กินแล้ว
กินชะอมไม่เป็นดอกลูก
ดู
อ้าวกินเหรอ
กิน
ไหน
นั้น
อ้าว กินพระอมเฉยเลยแซ่บบ่ลูก
ยาระบายเหมือนกันนั่นนี่
น้ำพริกกะปิไหมจ๊ะเตอดูค่ะแม่แม่กินชะอมค่ะแม่แม่
ดูไว้เด้อทิศ
FC
เฮ็ด
อ้วนกินชะอม
ดูไว้เด้อ
โอ้โห
เรียกอะไรนี่
อ่ะ ชอบก็กินเลยลูก เออโอ้โห กินทั้งผักกินทั้งผลไม้ดูสิคะหุ่นดีเอล22ค่ะแม่แม่ FC เอออ่ะ เขากินได้นะคะแม่แม่เขากินได้นะคะ
ชะอมนี่เป็นของอร่อยเหมือนกันนะ
ชะอมเขากินได้ แต่ว่าบางเชือกก็กินบางเชือกก็ไม่กินแล้วแต่เชือกนะคะแต่ลูกนางเนี่ยกินอาหารแบบนี้ได้แบบกินได้หมดนะคะไม่ค่อยเลือกกินค่ะ
นี่ก็ยอมยอมละลายยอมยอมบีแก๊กกันเลย
หักกินเลยเนาะ
มันโตบุ
อร่อย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยกิน
อะไรฮะจ้ะเยอะ ไปหาพ่อแสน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 
มาที่แบบบ้านสวนเขาด้วยแหละนะคะ ไปหาพ่อแสนได้กลัว เดี๋ยวค่ะยังเก็บใบชะอมอยู่ในมืออยู่นะคะ <laughs> ของชอบเนาะค่ะ แต่ก่อนก็เห็นเขาหยิบกินแบบชิ้นสองชิ้นก็ทิ้งแต่นี่กินเยอะแสดงว่าก็น่าจะ ชอบอยู่พอสมควรนะคะแม่แม่น่าจะชอบอยู่พอสมควร ขนาด7 โมงยังร้อนขนาดนี้อะค่ะแม่แม่โอ้สุดยอดเลยนะคะ สภาพอากาศ ปาโท อันนี้ทำไมเป็นตา ต่ำปนแท้ เด็ดก่อนนะคะ จะทำเมนูส้มตำอะไรไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เห็นสวย เด็ดไปไว้ก่อนนะคะ ฮะ อ้าวเป็นอะไร แม่ก็มัวแต่เก็บผัก
นอนหลับเครื่องก่อน
เป็นอะไรลูก นอนลงอีกแล้ว
ป้าป้า
ก็จะเอาอะไรคะคุณน้อย คุณน้อยจะเอาอะไรลูกไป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 เข้าที่พักเลยไป ไปเลยเดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ก่อนแป๊บนึง กระถินกระเฉดเนาะค่ะแม่แม่ บ้านหนูเรียกกระเฉดค่ะ ป่ะ แรมโบ้แรมโบ้แรมโบ้ เตรียมตัวไป ตัดหญ้าหาอาหารให้ลูกๆกันค่ะแม่แม่ ป่ะ ตึ้นตะดึน นี่ก็ พาอ้วนเข้าที่พักก่อนนะคะ ปึ๊บ ตอนเช้าก็ไม่ค่อยได้ไปไหนไกลนะคะ แม่ๆเอารอบๆบ้านก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราค่อยจัดเต็มกันนะคะ เดี๋ยวผูกน้องอ้วนไว้ก่อนค่ะ แม่ๆ FC จะได้รีบไปตัดหญ้าหาอาหารให้ลูกๆนะคะ วันนี้ได้เมนูต้นอ้อยนะคะ เดี๋ยวไปขับตามหาต้นอ้อยก่อนค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แม่ๆท่านใดจะมาเที่ยวก็พัดลมน้อยๆผ้าเย็นผ้าอะไรที่ช่วยดับความร้อนได้คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมมานะคะ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆแล้วบวกกับ มันแบบแดดแรงด้วยนะคะ ท่านใดแพ้แดดแพ้อะไรก็ ศึกษาสภาพอากาศให้ดีๆเนาะค่ะ แม่ๆอยากให้มาเที่ยวอย่างมีความสุข นะคะ มันร้อนมากจริงๆค่ะแม่ๆขนาดน้องนิกแบบว่าก็ว่าทนแดดทนฝนอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าโดนแดดแรงๆเข้าก็ เป็นไข้ได้เหมือนกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆยังไงก็ถ้าหากท่านใดมาเที่ยวมายังไงอย่าลืมแวะมาหาเด็กๆด้วยนะคะ แม่ๆครอบครัวน้องมินนี่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับเช้านี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวพาอ้วนไปเดินเที่ยวกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะ แม่ๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ